อ่าหลังจากที่เมื่อกี้เราได้ทำการสร้าง หลักสูตรหรือว่าสร้างเนื้อหาบทเรียนเรียบร้อยหมดละ ทุกอย่างเราสร้างเราได้หลักสูตรขึ้นมาหนึ่งหลักสูตรแล้ว ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนในการสร้างใบเซอร์ การจัดการใบเซอร์ หรือว่าการสร้างใบประกาศนียบัตรขึ้นมาสำหรับผู้ที่สำเร็จการศึกษาสำเร็จ หลักสูตรวิชานี้ออกไปนะ ก็เข้าไปที่ลำดับแรกเลยเข้าไปที่ไอคอนจัดการใบเซอร์นี่นะ ต่อมาก็มาใส่ชื่อวิชาบนใบเซอร์ก็คือ เราสร้างของภาษาไทยป หนึ่ง แล้วก็ใส่ไป ภาษาไทยป หนึ่ง รูปแบบ template ก็อยู่ที่เราเลือกว่าเราจะเอา template ที่หนึ่งหรือว่า template ที่สองนะ ประเภทประเภทใบเซอร์ก็เอาเป็นผ่านเกณฑ์ละกันระดับ สามเปอร์เซ็นต์ ตอนที่เราตั้งไว้ตอนอ่าตั้งค่าตั้งค่า หลักสูตรตั้งแต่แรกเลยโอเคต่อมาก็คือชื่อ ชื่อของผู้สอนนะก็ ลองดู ตำแหน่งครูผู้ช่วย ช่วยสอน หน่วยงานก็แล้วแต่เราเลยว่าเราจะใส่ คนนี้อยู่หน่วยงานไหน อ่ะต่อมาก็เป็นรูปลายเซ็น รูปลายเซ็นก็เราก็ไปเราก็ทำลายเซ็นที่เป็นรูปภาพอะ แล้วก็ เอาไว้ในคอมเราก็ทำการเบ้ามันเข้ามา อ่ะคนที่สอง ครูผู้สอนละกัน อ่ะอันนี้คือคนที่สามนะคะ ก็เอาลายเซ็นลงไป อ่ะทีนี้พอได้แล้วก็ตรวจสอบความถูกต้องอีกสักรอบหนึ่งว่าถูกไหม แล้วก็กดปุ่มบันทึก อ่า ทีนี้ก็ลองมาพรีวิวดู ว่ามันจะออกมาลักษณะแบบนี้นะ ถูกหรือเปล่า โอเค ถ้าถูกแล้วก็ ในการสร้างใบ cert ก็มีอยู่แค่นี้ แล้วก็แค่กำหนดชื่อกำหนดหน่วยงาน แล้วก็เบ้ารูปภาพลายเซ็นของบุคคลที่สอนลงไป แค่นี้ก็เสร็จสิ้น โอเคค่ะ